ขอคำคมชีวิตแด่ดู ชีวิตคือการเดินทางและหลงทาง อ้าว หลงไปไส คันหลงละเฮ็ดแนวใด อ้าว หลงละกะหาทางออก หาทางออกบ่เห็นละสิเฮ็ดแนวใด หาบ่เห็นกะเฮ็ดอยู่หั้นแหละ ซอกอยู่หั้นแหละทางออก คันมันซอกบ่ได้เด้ ถ้าให้คนอื่นมาซ่วย หรือสิซอกหาทางโดยตัวเอง ต้องซอกหาทางเด้ บ่แม่นว่าสิอยู่เจอเคอ แล้วก็สร้างความท้อถอยให้ตัวเอง เอา ขอเพลงแด่ดู หาทางสู้ใหม่หั้นน่ะ พร้อมสู้ไปกับอ้ายบ่ เอาบางท่อนของเพลงพร้อมสู้ไปกับอ้ายบ่ของมนต์แคน แก่นคูนเนาะ ฮ้องให้ฟังแด่
ม่องใดที่มันสะดุดให้ฮ้องว่าจุดเปลี่ยน ให้เฮาฮีบลงทะเบียน เฮียนวิชาสู้ใหม่ ม่องใดที่ยังมืดมนที่เบิ่งบ่เห็นทางไป เฮาต้องสร้างทางขึ้นใหม่ ซั่นตั๋วละน้อ ไหวบ่ละน้อง พร้อมสิลอดป่องไปกับอ้ายบ่ อ้ายสิพาเดินหน้าต่อ ถอดคำว่าท้อจากใจ ไหวบ่ละนาง ลุยบุกเส้นทางเป็นหลุมเป็นบ่อ รสชาติชีวิตแสบคอ แต่มันก็แซ่บสุดใจ
ไหวบ่ล่ะ ไหวบ่ล่ะ อันจะฮ้องเพลงหั้นสิไหวบ่ล่ะนี่ <laughs> เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนั้นก่อน ไปซ้อมกันเด้อ <laughs> เดี๋ยวๆๆ ข้อยขออนุญาตถามอันหนึ่งก่อน เพราะว่าช่วงนี้หั้นน่ะ ข้อยมีหมู่คู่หลายคนที่ว่า อันนี้กะขออนุญาตเว้าถึงเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนเนาะ เขาเจ้าพากันปะเมียฮ้างผัวฮ้างเมียหลายนะ หรือว่าคู่ฮักมันหย่าฮ้างกันเนี่ย จะมีความคิดเห็นแนวใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ สำหรับเรื่องนี้แล้ว แต่กี้แต่ก่อนเนาะ คนบูฮานนากาลน่ะเนาะ เขาถือเป็นเรื่องที่ว่าผิดฮ้ายแฮงเนาะ ผู้ใดปะหย่าฮ้างคู่ผัวเมียอิหยังหั้นน่ะเนาะ ถือว่าเจ้าบ่มีความรับผิดชอบ ถือว่าเจ้าเป็นคนผิดอิหยังไปหั้นแหละ สังคมก็เบิ่งบ่ดี ตราหน้าว่าบ่ดี แต่ว่าปัจจุบันนี่บ่แม่นแล้วเนาะ เพราะว่าหญิงชายผู้ใดก็ฮู้ทำมาหากิน หาเงินหาคำเนาะ ผู้ใดเอาตัวรอด ผู้ใดฮู้หาเงินหาคำ ผู้ใดฉลาดก็ผู้นั้นหั้นแหละเก่งหั้นแหละ ถือว่าบ่ต้องไปง้อเพศใดเพศหนึ่ง หรือว่าง้อผู้ใดผู้หนึ่งซั่นเนาะ สมมุติว่าเขาบ่แคร์ เขานอกใจ เขาไปมีคนอื่นเนาะ ถ้าว่าตัวเองมีความฮู้ความสามารถ ความฉลาดในการหาเงินหาคำน่ะ บ่ว่าเพศใดเพศหนึ่งแล้วเขาก็สิบ่ง้อละ โอ้ อันนั้นแม่นความคิดเห็นเจ้าบ่ แล้วเจ้าคิดว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูก และผู้ใดควรจะเฮ็ดแนวใดบ่ อันนี้บ่มีไผผิดไผถูกเด้อ มันเป็นความฮัก ความมัก ความสุข ความทุกข์ของผู้ใด ผู้หนึ่งเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาอยู่กับไผ เฮาอยู่บ่อนใดแล้วเฮาฮู้สึกบ่ดี ฮู้สึกบ่มีความสุขเนาะ ชีวิตก็มีสิทธิ์เลือกได้ไปในบ่อนที่มีความสุข อยู่กับไผที่มีความสุข อันนี้ถ้าว่าบ่เดือดร้อนผู้ใดหลายเนาะ เซิ่งว่าถ้าผู้ใดมีลูกมีเต้าแล้วก็ฮักลูกฮักเต้า แล้วก็ฮับผิดชอบคือเก่าหั้นแหละ เฮ็ดแนวใดบ่ให้เขาฮู้สึกว่ามีปมด้อยอิหยังหั้นแหละ ก็ต้องช่วยเลี้ยงดูกันไปโตนี้เนาะ ถือว่าช่วยชูให้กำลังใจกัน บ่แม่นว่าสมมุติว่าเลิกกันไปสิอาฆาตบาดหมาง สิแก้แค้น สิสร้างศัตรูต่อกันนั่นจั่งซี้เนาะ ย้านสิเป็นผลกระทบต่อลูกบ่โตนี้เนาะ เป็นหมู่เป็นคู่ช่วยกันเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเอาดีกว่าบ่ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังฮัก ยังมัก ยังคะนึงหา ยังออนซอนเสน่หาคือเก่า แต่ว่าอีกคนหนึ่งเขาบ่เหลือเยื่อใยหยัง เขาไปแล้วซี้นะ เขาบ่คิดสิกลับมานี่ มีคำขวัญหรือกำลังใจแนวใดให้กับผู้ที่ยังฮักอยู่แล้วก็ปล่อยวางบ่ได้ อันนี้นี่ต้องยอมรับความจริง แล้วก็ปล่อยวางเด้อ เพราะว่าทุกอย่างมันบ่คือเก่า มันมีการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ ซึ่งว่าคนเฮาเวลาฮักกันนี่มันจะเสน่หากัน คิดฮอด เป็นห่วงเป็นใย แล้วก็คิดออนซอนหั้นน่ะเนาะ แต่ว่าเมื่อหมดฮักต่อกันแล้วหั้น ก็ต้องเข้าใจว่าเขาบ่ได้เสน่หา เขาบ่ได้ออนซอน เขาบ่ได้คิดฮอด บ่ได้คิดหา บ่ได้อยากมีสัมผัสสวาท บ่ได้อยาก <laughs> มีหยังกันแล้ว เขาไปมักคนอื่น เขาอยากมีหยังกับคนอื่น เขาเสน่หา เขาออนซอน เขาคิดฮอดคนอื่น ส่วนว่าเฮานี่เขาจะมีความรู้สึกซื่อๆ เขาบ่สนใจแล้ว บ่มีความรู้สึกฮักมักเสน่หาแล้ว ถ้าตัวเองยังมีความฮักมักเสน่หาเขาอยู่ ตัวนี้ก็ต้องทำใจปล่อยวางเนาะ ถ้าว่ามาถึงจุดนี้แล้วมันก็คือแบบว่ามันหมดเวลาแล้ว ถ้าเว้าเรื่องไสยศาสตร์นะก็สิแม่นว่าหมดบุญหมดกรรม หมดวาสนาต่อกัน แต่ถ้าเว้าเรื่องวิทยาศาสตร์หรือจิตวิทยาก็คือหมดความอาลัยอาวรณ์ หมดความฮักความมัก บ่แม่นว่าบ่เข้าใจกันเด้ เข้าใจกันอยู่ แต่มันบ่มีความฮักความมักแล้วหั้นนะ มาฮอดจุดนี้แล้วก็ต้องทำใจเนาะ ถ้าว่าเขาบ่มีเฮา เขาบ่มักเฮา เขามีใหม่ เฮาก็ต้องไปหาใหม่เนาะ อันนี้ถ้าเขาบ่เว้าหยัง บ่หึงบ่หวง ตัวนี้ต้องได้ไปหาผู้ใหม่เนาะ ถ้าว่าเขาไปแล้วเนาะ อาจจะคิดว่าเขาดีที่สุด มีแต่เขาผู้เดียวในโลกนี้ดีที่สุดน่ะนะ เคยคิดแนวนั้นเนาะ แต่ว่าคันมาฮอดจุดนี้แล้ว เฮาต้องคิดว่าโลกนี้ก็ยังมีคนดีๆอีกหลายเนาะ ต้องซอกต้องหาใหม่ หรือว่าคันบ่อยากซอกหาใหม่ก็พักผ่อนไปก่อน แต่ว่าบ่ควรยึดติดท้อถอยอยู่กับบ่อนเก่าเนาะ มันบ่ดีเนาะ เสียสุขภาพจิตและเสียสุขภาพร่างกายโน่นนี่นั่น และเสียอกเสียใจต่างๆเนาะ ตัวนี้ต้องทำใจแล้วก็เดินหน้าต่อไปเนาะ ต้องเชื่อว่าเขามีคนดีๆสำหรับเขาแล้ว เฮาก็ต้องมีคนที่ดีสำหรับเฮา เขามีคนที่ดีกว่าเฮาแล้วเขาไป เฮาก็ต้องมีคนที่ดีกว่าเขานั่นเอง อันนี้ต้องปล่อยวางให้ได้เด้อ